ยามมองมามันได้ปลาบ่พี่น้อง หายปลดมาแล้วนะ
โอ้ยได้หลายอยู่นะ
เออได้หลายอยู่พี่น้อง เอากะละมังมาเทเบิง
เทออกเทออกเทให้ข่อยแน่
เขามาเฮ็ดอีหยังน่ะมันนั่น คนเซลๆ หว่านปุ๋ยบ่
อืม
หือได้หลายบ่พี่น้องยายกวนเอากะละมังมาแล้ว
ไอ้กระมังไงคนนี้บ่มี
จัก
อืม
โอ้ยพี่น้องมาเอากะละมังหน่อยมาใส่ มื้อนี้ได้ซ้ำนี่แล้วพี่น้องนี่ กะละมังไงไปใส่เดียวนี่
ระวังไงต้องหุ่นรถ
บ่ได้เอาไป
ใส่เปล่าต้องหุ่นนี่
มันจะสิเลือกง่ายนะ ตอนนั้นว่าปลากินง่าย
อืมกลางบ่แข็งบ่ว่า
ว่ากินกินจังได ปิ้งกินบ่หรือต้ม
ทอดเอาดี
โอ้ทอดเอ้า
อืมต้มได้เขาสิกินนำ
บ่ ตัวนี้ปลากดก็มีปลารดก็มีพี่น้อง
ไก่ปลากดอืม
นั่นล่ะโอ้ปลาดุกบ่
ดู
ตัวนี้ปลาขะแยง
แม่นน้อมือกองเอ้ยมือกอง
<laughs> โอ้ย
ผากป้างกับผากบ่ถือ
เหมือนเขาจะ เกี่ยวงัวโอ้เกี่ยวงัวแล้วก็เกี่ยวหญ้ามาให้เต็มอันนี้ห้างอะโลด เบิ่งแบบบ้านนอกบ้านนอกเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละอีสานบ้านนาเฮาเบิ่งจังซี่ล่ะ
แกงคูข้าวสี่ร้อยแต่สีเป็นดอกหนึ่งก็อีกคนเอามาสีเหลือง เสือแกงคูหนึ่งเหรอ
เห็นครูสีเหลือง ที่บอกว่าเป็นไปซื้ออันนั้นมาให้ยายตายมันยี่สิบแปดยี่สิบมัน
โอเค
ซื้อ
จู
อันนี้หก
จวกเนี่ย
สี่อันนี้เลย สี่พัน
ปลาหยังยายกร ปลาหยังก็อื่นบ่ถือ
ปลาหากล้วย
ปลาหากกล้วยปลาโลด ปลาขะแยง อ่ะปลาดุกกินละคุณปลาดุก นี่ปลาดุกนี่ ก้อน ปลาขะแยงปลาดุก ปลาโลด มาเลือกเอาไปบกเด้อพี่น้อง
ได้เด็ดประเดี๋ยวหลายๆเลย
เอ้ยบ่ได้เฮ็ดประเดี๋ยว
เนาะอันตัวมันอันนั้นนั่นเลย
เอาไปขายเขาตัว
ขายผู้ใด
ให้เพ่ มันไม่ได้ขายไป อืมถ้าเฮ็ดเอาตัวละหน่อยมันบ่ถึงโลสิ
พุ่นไปต่อยบักบวบสามสี่หน่วยโอนโตเด่นเต้นนึงมาต้มกินเนี่ยพุ่น
นี่เฮ็ดไปที่นี่ให้เอาที่นี่
แกงใส่ป้า
ข้าวไปประชุมนำ
เก็บไปผู้ใด
แบข้อแบข้อ เฮ็ดให้แพ้
อ๋อ
ใช้กิโลนึงนี่หรอบ่
จะโลมีแล้ว
ไปเอามาสั่ง
เดี๋ยวอันนี้ เอาไปประชุมอสมนั่นประชุมข้างๆกันเออจะเอาไปมือใดดอกประชุมหาอย่างสามโมงมันละ ประชุมมันหา
ไปด้วยขี้ต้มมายังคักเลยบ่ดิ
ผมมีขี้ต้มดอกแต่มันแต่มือนั่นมือฝนตก มือฝนตก
พูนบรรยากาศบ้านเฮาเขาพากันเฮ็ดหยังให้ไปหว่านปุ๋ยบ่พุ่น
ตอนซื้อได้สวยเหรอวะ
บ่พุ่นเฮือนบักอันนั้นแหม
บอกว่าไผ่
เฮือนบักลักไทยแหละ
เออเอาปุ๋ยให้ยายหน่วยไป
บ่ เขาเอาเครื่องไป
เอาปุ๋ยให้ยายหน่วยไป
เขาหว่านเครื่องเอานะ
เออเกาเครื่อง
รับจ้างว่าเนี่ยน้องเอาเครื่องว่า นี่ไงใส่อ่ะ
มีหยังทายก็ทายป้ายล่ะพี่น้องเบิ่ง อ่ะ ใส่ถุงชั่ง กิโลหนึ่งพอดี
ไปมันถึงโล ไปมันถึงกิโล
ใส่ให้มันถึงกิโล
โอ้ยหมดมึงติล่ะ
ตัวนี้บ่ใครอยากได้นะมันถอดบ่ใครแข็งออก
เอากรอบอยู่
ทอดกรอบอยู่ใส่น้ำมันหมูหลายๆ
ปลาหัวแข็ง มันบ่ใคร
เอ้ยเบิ่งหัวเอ้ยกินยา
กลางมันบ่ใคร
ไปว่าสิแก้จะสิแก้อีตุ่มอีหยัง
เออ กินเบิดบ่แล้วลูกเอ้ยเบิ่งหญ้าเขาเอามาให้พุ่นพุ่น
เอาเด้อโลนึงโลกลัวมื้อนั้นมันมื้อนั้นนำมาให้ห้าสิบบาทป้ามาได้แปดขีด
อืม
แล้วใส่มันถึงทีหลังมันโลสอง
เออมันเลยแล้วนี่โลโลสอง
เออ
ป้าป้าป้า แล้วสองขีด
เออมื้อนั้นมันมันได้แปดขีด
หลายๆอยู่ เต็มกะละมังมาเอาเด้อ <laughs> ป้ามองป้ามอง เหลือแค่นี้ยายก้อนสิแบะไปอันนี้แม่นบ่เฮ้ย
แล้วรถคนที่มาเอาบ่